ครับมันบ่แปลกนะครับสำหรับ ปีนี้นะครับที่ว่าเขาเจ้าขึ้นป้ายนะครับโรงงานน้ำตาลหลายๆหม่องขึ้นป้าย อ้อยตันละ1,000 บาทนะครับเนี่ยครับ ข่าวนะครับจากประชาชาติธุรกิจนะครับฉบับวันที่14กันยายนนะครับ ปี63นะครับปีนี้แหละครับ เขาบอกว่าห้างโมเดิร์นเทรดต่างๆนะครับติดป้ายว่า จำกัดการซื้อน้ำตาลนะครับน้ำตาลมีหน่อยนะครับน้ำตาลในประเทศมีหน่อยคนปลูกอ้อยหน่อยนะครับ เนี่ยครับรถผ่านมิตรผลนะครับก็เห็นป้ายอยู่ครับป้าย 1,000 บาทคือเก่าล่ะครับ กันมาเบิ่งข่าวนะครับ เนื้อหาข่าวกับเพิ่นก็บอกว่า นะครับ จับตานะครับห้างโมเดิร์นเทรดนะครับจำกัดจำนวนการซื้อนะครับน้ำตาลนะครับ ให้ซื้อได้ บ่เกิน6ถุงนะครับต่อคนนะครับคันผู้ใดเข้าไปซื้อน้ำตาลสมัยก่อนนี่ซื้อจักถุงก็ได้ตอนนี้เหลือ6ถุงนะครับ6ถุงต่อคนนะครับ ก็แสดงว่าอ้อยปีนี้ราคาดีแท้ครับ